สวัสดีค่ะเด็กๆ สบายดีกันไหมคะ วันนี้คุณครูเฟิร์นจะพาเด็กๆมาเรียนรู้หน่วยกลางวันกลางคืนกัน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว มาเริ่มเรียนรู้กันได้เลยค่ะ หน่วยกลางวันกลางคืน ลักษณะของกลางวันและกลางคืน กลางวัน กลางวันมีแสงสว่าง สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ กลางคืน กลางคืนจะมืด มองไม่เห็นสิ่งอื่นๆ มีดาวและดวงจันทร์ค่ะ ลักษณะของดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ปรากฏในเวลากลางวัน เป็นรูปทรงวงกลม ให้แสงสว่างและความร้อนค่ะ ลักษณะของดวงจันทร์ ดวงจันทร์มีลักษณะกลม ผิวขรุขระ มีแสงนวลๆ บางครั้งจะมีลักษณะเป็นเสี้ยวให้ความมืด การปฏิบัติตนในเวลากลางวัน เมื่อเด็กๆไปเดินกลางแดดควรกางร่มหรือใส่หมวกนะคะ การปฏิบัติตนในเวลากลางวัน เมื่อแดดร้อนจัด เด็กๆไม่ควรเล่นกลางแดดค่ะ การปฏิบัติตนในเวลากลางคืน เวลากลางคืน เด็กๆควรนอนพักผ่อน และก่อนนอนอย่าลืมสวดมนต์นะคะ การปฏิบัติตนในเวลากลางคืน กลางคืนจะมืด เด็กๆไม่ควรออกมาเล่นนอกบ้านนะคะ เอาล่ะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับกลางวันและกลางคืนกันไปพอสมควรแล้วนะคะ เด็กๆที่น่ารักของคุณครูเฟิร์น น่ารักและตั้งใจเรียนมากเลยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ